สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กันกับน้าหนวดโพลนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจนะครับว่านานานักตกปลานะครับที่เป็น เอฟ ซี ทั้งหลายของน้าหนวดเนี่ยนะครับใช้อุปกรณ์ลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับวันนี้เราอยู่กันกับหัวข้อของการเลือกใช้นะครับคันเบ็ดนะครับว่าอยู่ใน range ของ weight ที่เท่าไหร่ที่ เอฟ ซี เลือกใช้กันนั่นเองนะครับน้าหนวดจัดอันดับมาได้ทั้งหมดสี่อันดับนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปดูตั้งแต่อันดับที่สี่จนไปถึงอันดับที่หนึ่งเลยนะครับไปไปชมกันครับจากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยนะครับน้าหนวดก็จัดมานะครับอันดับที่สี่เนี่ยนะครับอยู่ใน range ของ maximum นะครับของ weight คันเนี่ยอยู่ที่แปดปอนด์นั่นเองนะครับหรือว่าพวก สามขีดแปด สองขีดแปด พวกนี้นะครับผลสำรวจบอกว่า สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีความชื่นชอบการใช้งานคันเบ็ดที่อยู่ใน weight ของ ยู แอล ประมาณแบบนี้แหละนะครับมาต่อกันที่อันดับที่สามนะครับผลสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบคนบอกว่ามีถึง สิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลือกใช้คันเบ็ด weight max อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ นะครับก็จะเป็นจำพวก หกขีดสิบสี่ หกขีดสิบสอง ห้าขีดสิบสอง นะครับอยู่ในอันดับที่สามนี่เองนะครับที่มีคนเลือกใช้นะครับคันเบ็ด weight ประมาณแบบนี้นะครับมาต่อกันที่อันดับที่สองนะครับจากผลสำรวจหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับบอกว่ามีถึง สี่สิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกใช้คันเบ็ด weight max อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับก็พวกกลุ่ม สิบขีดยี่สิบ นะครับ สิบสองขีดยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับก็อยู่อันดับที่สองนะครับจากผลสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบคนและมาที่อันดับที่หนึ่งนะครับจากผลสำรวจตัวอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยบอกว่ามีถึง สี่สิบสองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่เลือกใช้คันเบ็ด weight เนี่ย max อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นกลุ่มพวก แปดขีดสิบหก แปดขีดสิบเจ็ด อะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นที่ weight แบบไซส์กลางๆสามารถเล่นได้โดยครอบคลุมอะไรประมาณนั้นนะครับวัยรุ่นและนั่นก็เป็นผลสรุปนะครับจากการสำรวจของน้าหนวดนะครับจากกลุ่มตัวอย่างของเราหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับนานา เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยก็มีวิธีการเลือกใช้แล้วก็ความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ weight คันเบ็ดที่เลือกใช้งานนั่นเองนะครับบางคนนี่ก็ชอบใช้ ยู แอล บางคนชอบใช้ weight กลางๆนะครับบางคนเนี่ยชอบแบบวัดปิวๆเลยนะครับสิบ ยี่สิบกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะนั่นก็เป็นผลสำรวจที่น้าหนวดนำมาฝากกันนะครับแล้วทุกคนที่ดูอยู่นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับเลือกใช้คันเบ็ด weight เท่าไหร่กันบ้างนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และแชร์ประสบการณ์กันนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันเดี๋ยววันหลังจะเอาโพลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสำรวจแบบเนี้ยมาฝากกันอีกนะครับวันนี้ตำรวจต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูดปูด